สวัสดีครับ ผมอาจารย์ก๊อฟนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.ดนัย เรียบสกุลครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ หากเราพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หลายๆ คนก็จะนึกถึงโครงการต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้สร้างสรรค์ไว้ให้กับประเทศของเรา มีการพัฒนาในหลากหลายด้านด้วยกันนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายบุคลิกภาพรวมถึงทำงานวิจัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับผ้าไทยนะครับ ผมก็จะมองอีกมุมหนึ่งนะครับที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นหน่อยนะครับผมมองในสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับของพระองค์ท่านนะครับเราจะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีโอกาสเสด็จ ประพาสนะครับใน หลากหลายประเทศนะครับในระดับสากลนะครับพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่เป็นตัวแทนชาติที่ งามสง่าเหลือเกินนะครับแต่ในโอกาสที่พระองค์ท่านต้องเสด็จเยือนกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆพระองค์ท่านก็สามารถเข้าถึงชาวบ้านนะครับสร้างความปิติปลื้มใจนะครับได้อย่างลึกซึ้งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับผมมองในเรื่องของเครื่องแต่งกายของพระองค์ท่านนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราพูดถึงชุดแต่งกายประจำชาติเราก็จะนึกถึงของผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับที่เป็นรูปแบบของชุดไทยพระราชนิยมนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผม กลับมองถึง เสื้อพระราชทานนะครับที่พระองค์เคยสวมใส่นะครับเคยฉลองพระองค์ในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับตัดเย็บด้วยผ้าไทยนะครับลักษณะเป็นเสื้อคอตั้งนะครับแขนสั้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ อ้างถึงและก็กล่าวถึงในงานวิจัยนะครับของผมนะครับว่าเวลาที่เราจะพูดถึงเครื่องแต่งกายไทยที่จะสามารถออกงานได้นะครับเสื้อพระราชทานก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถ สวมใส่ออกงานพิเศษต่างๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็น คนไทยนะครับ ในวัยนี้เนี่ยก็อาจจะขอยกตัวอย่างถึงนะครับในเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับที่งามสง่าแล้วก็การแต่งกายที่เป็นแบบอย่างให้กับปวงชนชาวไทยจนถึงปัจจุบันครับ